หลุดเมาส์สัมพันธ์ มดดำคชาภาหลุดเมาส์สัมพันธ์ มายด์ ณภสิทธิ์ สงกรานต์เตชะณรงค์บอกรู้มาตลอด เขาอยู่ด้วยกันที่เขาใหญ่จริง หลังฝ่ายหญิงเปิดตัวแฟนรับปีใหม่ เล่นอาหลายคนจับตามองไม่น้อยสำหรับเรื่องราวความรักของนักแสดงและอินฟลูสาวแซ่บมายด์ ณภสิทธิ์ที่ออกมาเปิดตัวแฟนรับปีใหม่ แม้จะไม่เปิดหน้าว่าเป็นใครแต่หลายคนก็คาดเดากันว่าน่าจะเป็นไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ที่เคยมีข่าว ด้วยแถมเจ้าตัวยังเพิ่งลงโปรโมทโบนันซ่าตอกย้ำอีก ล่าสุด ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มดดำคชาภาพิธีกรดังก็ได้ออกมาเมาส์ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ ในทำนองเหมือนจะเป็นการคอนเฟิร์มว่าที่ทุกคนคิดเป็นเรื่องจริง โดยมดดำเผยว่าเขาใหญ่อยู่กับสงกรานต์นั่นแหละฉัน ก็รู้แต่ใครไปเขาใหญ่ก็ไปหาสงกรานต์ไหม คงไม่ไปตีกอล์ฟมั้งคงไปดูสิงโตขาวของสงกรานต์ออกลูกอยู่ ส่วนความสัมพันธ์ของสาวมายด์และสงกรานต์จะใช่อย่างที่หลายคนคิดไหม ก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองกันอีกครั้งแล้วล่ะค่ะ